สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้เริ่มต้นกันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เยี่ยมชมการจัดแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์ของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนครราชสีมา ตอบสนองนโยบายเรียนดีมีความสุข มุ่งสร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมด้วยนายเอกราชชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เดินทางไปเยี่ยมชมนิทรรศการการจัดแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคอนบุรี อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอเสิงสาง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครราชสีมาในงานเซ็นทรัลพัฒนา Better Future Project ภายใต้โครงการเรียนดีมีความสุขสู่อนาคตที่สดใส โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-16 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัล จังหวัดนครราชสีมา สำหรับการจัดแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ที่ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนนักศึกษา ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ให้การสนับสนุนพื้นที่สำหรับการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ผ่านรูปแบบ 4 กิจกรรม เปิดเวที เปิดโลก เปิดประสบการณ์ เปิดเส้นทางอาชีพ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้สร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ